เริ่มต้นแล้วสำหรับงานประเพณีพ้อต่อหรือศาสตร์จีนจังหวัดภูเก็ต งานประเพณีที่อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ ซึ่งเป็นประเพณีแห่งความกตัญญูที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมายาวนาน ตามคติความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ต งานประเพณีนี้จัดในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ตามปฏิทินจันทรคติจีน โดยประเพณีพ้อต่อมีชื่อเรียกดั้งเดิมว่า เทศกาลอุลลัมพล ซึ่งเป็นการโปรดสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ ตามความเชื่อที่ถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือแอด Andaman นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งพาคุณผู้ชมนะคะมาร่วมกันสืบสานงานประเพณีพ้อต่อ หรือว่างานศาสตร์จีนของพี่น้องชาวภูเก็ตนั่นเองนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ เทศบาลนครภูเก็ตได้จัดขบวนแห่องค์พ้อต่ออย่างยิ่งใหญ่นะคะ ก็จะมีขนมเต่าสีแดงอย่างนี้แหละค่ะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลงานพ้อต่อนั่นเองค่ะติดตามจากรายการในวันนี้ได้เลยค่ะ
กิจกรรมการสืบสานงานประเพณีในวันนี้เริ่มต้นจากขบวนอัญเชิญองค์พ่อต่อก๊ง และขบวนแห่ขนมเต่าสีแดงหรือตัวกู้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเพณีพ้อต่อ โดยขบวนแห่ได้เคลื่อนออกจากสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มุ่งหน้าไปยังตลาดสดสาธารณะหนึ่งถนนระนอง ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานประเพณีพ้อต่อ ประเพณีแห่งความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ซึ่งลูกหลานจะต้องแสดงออกถึงความเคารพ และสำนึกในบุญคุณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ มีการจัดอาหารคาวหวาน เพื่อเซ่นไหว้วิญญาณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และวิญญาณเร่ร่อน และปัจจุบันประเพณีพ้อต่อจังหวัดภูเก็ต ได้ถูกบรรจุไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย
สถานที่ที่ดิฉันยืนอยู่นี้ก็เป็นตลาดสดสาธารณะหนึ่งค่ะ ซึ่งคนภูเก็ตก็จะรู้จักว่าหมั่นซานถนนระนองค่ะนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือบรรยากาศของการ ประเพณีพ้อต่อของคนไทยเชื้อสายจีนของจังหวัดภูเก็ตถามว่าประเพณีพ้อต่อนี่คืออะไรก็คือศาสตร์จีน ซึ่งตรงกับเดือนเจ็ดของตามปฏิทินจีนนะคะหรือตรงกับเดือนเก้าไทยนะคะเป็นประเพณีที่มีการสืบทอดนะคะมามากกว่าร้อยปีนะคะก็ถามว่าความหมายของประเพณีพ้อต่อนี้ค่ะนะคะก็เหมือนกับศาสตร์ไทยแต่ศาสตร์ไทยอะค่ะจะในของศาสตร์ไทยเนี่ยยังมีเพียงแค่วันเดียวแต่ศาสตร์จีนนะคะเราอยู่ในห้วงประมาณร่วมหนึ่งเดือนนะคะประเพณีมีความหมายสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนนั่นก็หมายถึงว่าการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษของเราค่ะ
ในช่วงศาสตร์จีนพี่น้องชาวภูเก็ตเชื้อสายจีนต่างก็พากันกราบไหว้วิญญาณบรรพบุรุษและบรรดาผีไม่มีญาติเพราะเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณที่ได้รับการปลดปล่อยให้กลับมาเยี่ยมบ้านและญาติพี่น้อง สำหรับวันศาสตร์จีนหรือที่ชาวภูเก็ตเรียกกันว่าวันไหว้กับข้าวเป็นประเพณีที่จัดสืบต่อกันมาหลายยุคหลายสมัยจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เราถือว่าในเดือนเจ็ดจีนนี้ค่ะนะคะวิญญาณของบรรพบุรุษของเรานะคะก็จะออกมาเยี่ยมเยียนบ้านเมื่อออกมาเยี่ยมเยียนบ้านก็เป็นหน้าที่ของลูกหลานค่ะที่จะต้องมีการที่ไหว้ไหว้ด้วยอะไรคะมีทั้งเครื่องของคาวหวานนะคะแล้วก็ผลไม้อะค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะก็จะมีการไหว้แก่ วิญญาณที่ไร้ญาตินะคะในการก็จะมีการไหว้ก็เช่นเดียวกันมีทั้งอาคารอาหารคาวหวานแล้วก็ผลไม้ซึ่งเราถือว่าประเพณีเหล่านี้เราทำด้วยความเชื่อและก็ความศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตนเองและก็ครอบครัวแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งค่ะประเพณีประเพณีของจีนนะคะทุกประเพณีกิจกรรมค่ะมันได้บ่งบอกถึงความกลมเกลียวนะคะหมายถึงว่าญาติพี่น้องลูกหลานที่อยู่ใกล้หรือไกลก็จะมารวมอยู่ในครอบครัว
คำว่าพ้อต่อเป็นคำในภาษาจีนมีความหมายว่าการอนุเคราะห์ผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ยากโดยการประกอบพิธีบวงสรวงบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศอานิสงส์อันเกิดจากการบำเพ็ญนั้นแก่บรรพบุรุษญาติพี่น้องผู้ล่วงลับอันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูของลูกหลานนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะจะมีการส่งเสริมอนุรักษ์และการคงอยู่ของประเพณีที่ดีงามแล้วค่ะ เทศบาลนครภูเก็ตเองนะคะเราก็มีโรงเรียนในสังกัดเทศบาลฉะนั้นก็มีหน้าที่ในที่จะทำอย่างไรที่จะให้องค์ความรู้นี้ตกไปถึงเด็กและเยาวชนซึ่งเราถือว่าเขาจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในการที่สืบสานประเพณีที่ดีงาม
และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เทศบาลนครภูเก็ต ได้สนับสนุนให้โรงเรียนในสังกัด อนุรักษ์ประเพณีดีงาม ด้วยการปลูกฝังให้ลูกหลานเข้าใจ และเห็นคุณค่าความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อต่อกงที่บ้านบางเหนียวนั่นเองนะคะอยู่กับน้องๆซึ่งเป็นมัคคุเทศก์ของโรงเรียนบ้านบางเหนียวค่ะเด็กๆสวัสดีคุณผู้ชมยังสวัสดีครับแล้ววันนี้นะคะจะพาพี่ขวัญมาทำอะไรที่นี่คะเด็ก
ก็จะพามาไหว้พระค่ะเดี๋ยวตามไปข้างในเลยค่ะ
ๆค่ะ ได้ค่ะตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับองค์พ่อต่อกงนะคะหรือกวนอิมไต่ซือนะคะเป็นอีกภาคหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่แปลงร่างเป็นพญามารที่น่ากลัวค่ะเพื่อที่จะเดินทางไปสามารถปราบปรามเหล่าวิญญาณได้นั่นเองค่ะเนื่องจากว่าท่านจะต้องเดินทางไปโปรดสัตว์ในนรกนั่นเองนะคะซึ่งท่านจะคอยดูแลเหล่าวิญญาณพเนจรทั้งหลายนะคะเพื่อที่จะอยู่บนโลกมนุษย์และก็คอยส่งดวงวิญญาณเหล่านี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่น้องๆนะคะได้ไหว้องค์พ่อต่อกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปทำอะไรคะ
เราก็จะเอากระดาษเงินกระดาษทองนะคะ ไปเผาให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เราได้มีโอกาสที่มาไหว้พระที่องค์พ่อตะกองที่ บางเหนียวนะคะซึ่ง ก็ต้องบอกว่าที่อย่างได้ได้นำเรียนแล้วว่าในการ ไหว้องค์พ่อตะกองหรือว่าศาสตร์จีนนะคะในของภูเก็ตจะมีหกแห่งนะคะแล้วที่บางเหนียวนี้ค่ะก็เป็นอีกเป็นอีกแห่งหนึ่งในหนึ่งในหกแล้วก็ต้องบอกว่าแห่งเดียวของจังหวัดภูเก็ตที่มีศาลเจ้าพ่อตะกองที่ อยู่ที่นี่แล้วก็ต้องบอกว่าที่ศาลเจ้าพ่อตะกองบางเหนียวนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าทุกคนนะคะถ้าพูดถึงงานในเรื่องศาสตร์จีนทุกคนจะรอนะคะในกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ชุมชนบางเหนียวนี้ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่น้องๆนะคะ ได้พาเราไปไหว้องค์พ่อต่อกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับประวัติความเป็นมาของประเพณีพ้อต่อกันค่ะ
ในช่วงเทศกาลพ้อต่อนะคะ ขนมเต่าหรืออังกูค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของงานและความยั่งยืนค่ะ นอกจากขนมเต่าแล้วนะคะ อาหารที่เรานำมาตั้งโต๊ะบูชายังมี น้ำชา เหล้าขาว และขนมหวานอีกด้วยค่ะ
องค์พ่อต่อกองค่ะ เป็นผู้ที่ปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว ได้กลับมาเยี่ยมโลกมนุษย์ และดวงวิญญาณเหล่านี้จะท่องเที่ยวอยู่ในโลกมนุษย์เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม จะมีการจุดหรือเปิดโคมไฟไว้หน้าบ้าน ตามศาลเจ้า เพื่อเป็นการส่องทางให้แก่ดวงวิญญาณที่ขึ้นมาจากปรภพค่ะ
ค่ะ ก็ได้รู้จักกับประวัติความเป็นมาของประเพณีพ้อต่อกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเต่าสีแดงด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ไปกันค่ะเด็กๆ คุณผู้ชมคะด้านหลังเต่าจะเห็นว่าจะมีข้อความที่เขียนไว้ซึ่งเป็นข้อความที่มีความเป็นมงคลทั้งนั้นนะคะ ทั้งโชคดี มั่งมีเงินทอง ร่ำรวยและก็โชคลาภนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวภูเก็ตนะคะ ที่เชื่อว่าเต่านั้นจะนำมาซึ่งความโชคดีในชีวิตให้กับพวกเขาค่ะ
สำหรับคนที่นำเต่าแดงมาไหว้พ้อต่อก๊ง เจ้าของเต่าจะต้องเลือกว่าจะปล่อยหรือจะนำกลับบ้าน โดยแจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้ค่ะ เจ้าหน้าที่ศาลเจ้าก็จะทำเครื่องหมายปล่อยและกลับบ้านบนตัวเต่า การปล่อยคือการบริจาคเต่าตัวนั้นให้ศาลเจ้าค่ะ และถ้าหากนำกลับบ้านก็สามารถนำไปรับประทานได้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
ในปัจจุบันนี้นะคะ ขนมเต่านะคะ จะเห็นว่ามีทำมาจากแป้งแล้วก็ทำมาจากข้าวเหนียวแก้วด้วยนะคะ ซึ่งก็ใช้สีแดงซึ่งเป็นสีมงคลนั่นเองนะคะ อันนี้ ซึ่งขนาดเต่าเล็กใหญ่ก็แล้วแต่ความศรัทธาความเชื่อของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าผลบุญที่ทำนั้นก็ได้เท่ากันทุกคนค่ะ
สำหรับงานเพาะต่อเป็นงานประเพณีท้องถิ่นของชาวภูเก็ตเพื่อบวงสรวงดวงวิญญาณบรรพบุรุษด้วยเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมากมายมีทั้งอาหารคาวหวานผลไม้ต่างๆและที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมสีแดงปั้นเป็นรูปเต่าโดยมีความเชื่อว่าเต่าเป็นพาหะแห่งสวรรค์มีอายุยืนยาวสามารถนำผู้คนข้ามแดนทุรกันดารจนล่วงพ้นจากความทุกข์ยากทั้งปวงได้ค่ะ
ที่นี่ค่ะก็จะมีการจัดในเรื่องของเราเห็นเต่าเยอะมากเลยค่ะนะคะเพราะว่าทุกคนเมื่อเวลามาไหว้พ่อเต่ากองอะค่ะก็จะนำเต่ามาค่ะก็เต่านี้ก็จะมีหลายขนาดนะคะมีตั้งจิ๋วแล้วก็ขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ใหญ่มากอะค่ะอันนี้ก็คือความงดงามของการสืบทอดวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามอะค่ะเราก็จะต้องให้ลูกหลานของเรามีความเข้าใจในเรื่องประเพณีของเราฉะนั้นเทศบาลนครภูเก็ตค่ะเราได้ให้ความสำคัญในเรื่องหลักสูตรท้องถิ่นแล้วหนึ่งในหลักสูตรท้องถิ่นในเรื่องประเพณีก็ในเรื่องของ ศาสตร์จีนค่ะ ในเรื่องของขนาดเต่าเต่าจิ๋วไปถึงเต่าที่ใหญ่มากค่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะในเรื่องของ กำลังของแต่แต่แต่ละคนแต่ตัวท่านก็เชื่อว่าบุญได้เท่ากันค่ะเพราะว่า ทุกคนที่นำเต่ามาสักการะองค์พ่อเต่ากองทุกคนมาด้วย ความเคารพนับถือความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาแล้วก็มีความ เชื่อว่าการที่นำเต่านะคะมาสักการะองค์พ่อเต่ากองเมื่อนำกลับไปที่บ้านนะคะหมายถึงทุกคนในครอบครัวก็จะร่วมในการที่ทานเต่าตัวนั้นที่ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะแล้วก็หน้าที่การงานค่ะ
เพราะเหตุนี้ค่ะถนนตลอดสายทางเข้าศาลเจ้าพ้อต่อก๊งจึงเต็มไปด้วยร้านค้ามากมายจำหน่ายขนมเต่าแดงเพื่อให้ประชาชนซื้อหาไปทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษตามความเชื่อความศรัทธาแสดงออกถึงความกตัญญูของชาวภูเก็ตค่ะ
ความหมายของเต่านี้ก็คือเต่านี้ในความหมายของคนจีนมีความเชื่อว่าเต่านั้นเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนนะคะแล้วก็ เป็นเรื่องของโชคลาภนะคะมั่งมีสีสุขแล้วสีแดงนี้สีแห่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ความโชคดีค่ะ
ในช่วงงานประเพณีนี้นอกจากการนำเต่ามาไหว้องค์พ่อต่อกงแล้ว ในช่วงงานประเพณีหรือที่เรียกว่าตงหวน จะมีการประดับโคมไฟต่างๆอย่างสวยงามตามท้องถนน บ้านเรือน ศาลเจ้า เพราะมีความเชื่อว่าเป็นแสงส่องสว่างให้แก่เหล่าวิญญาณที่ขึ้นมาจากปรภพ ให้ได้เห็นแสงสว่าง ยิ่งสว่างเท่าไหร่ ดวงวิญญาณก็จะยิ่งมารับส่วนกุศลได้มากขึ้น ปัจจุบันหลายโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครภูเก็ตจัดการเรียนการสอนเพิ่มหลักสูตรการเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นมากขึ้น เช่นเดียวกับที่โรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวค่ะ
ก็ในส่วนของโรงเรียนนะคะเราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรท้องถิ่นนะคะเรื่องบูรณาการเรื่องของเทศกาลงานเพาะต่อ ซึ่งเป็นงานประจำปีของชุมชนบางเหนียวทุกปีนะคะ ในในกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการที่เด็กจะต้องเรียนรู้เรื่องราวของตัวเองในเรื่องของการเป็นมีอัตลักษณ์ในชุมชนของตัวเองนะคะ แล้วก็ประวัติประเพณีต่างๆที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็เตรียมนักเรียนของเราเพราะว่าที่โรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวเนี่ยเรามีโครงการอยู่โครงการหนึ่งนะคะก็คือโครงการศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวบูรณาการเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะคะซึ่งที่นี่ก็คือเราจะจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ของชุมชนบางเหนียวนะคะแล้วก็เราก็มีการฝึกนักเรียนให้เป็นมัคคุเทศก์น้อยเด็กๆพวกนี้ก็จะเป็นคนที่จะนำ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของชุมชนแล้วก็งานเทศกาลประเพณีต่างๆของชุมชนโดยเฉพาะ ในประเพณีเทศกาลเพาะต่อเนี่ยเราก็มีการให้เด็กเนี่ยฝึกทำขนมเต่า
และตอนนี้นะคะน้องๆก็นำขวัญมาอยู่ที่ห้องฆากรรมนะคะ มาดูการทำขนมเต่าแดงหรือว่าอังกูนี่เองนะคะ เพื่อที่จะสืบสานประเพณีเพาะต่อประจำปีของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ ไปทำขนมกันเลยไหมคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ ไป คุณผู้ชมคะนี่คือหน้าตาของขนมเต่านะคะ ที่น้องๆทำกันในวันนี้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นเต่าสีทองอยู่นะคะ ซึ่งผ่านการอบแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ นี่สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ ว้าว เห็นไหมคะ ยังเป็นเต่าแบบขนมธรรมดาอยู่นะ เดี๋ยวจะไปผ่านขั้นตอนของการ การเคลือบใช่ไหมคะ แล้วก็ทำเป็นให้เป็นเต่าสีแดงใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาถึงขั้นตอนของการลงแอปพลิคอตเจลใช่ไหมคะ ค่ะ โอเคทำยังไงคะ
ก็เอาเนี่ยฮะ
นำขนมที่สำเร็จรูปแล้วนะคะ มาวางบนตะแกรงอย่างนี้นะคะ
ครับ
อืม ค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่แอปพลิคอตเจลตัวนี้ ซึ่ง ทำมาจากอะไรอะคะ
เป็นผลไม้อะครับ
เป็นผลไม้ นำไปผ่านกระบวนการขั้นตอนยังไงถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็ใส่ เอ่อมีเอพิคอตเจลแล้วก็มีสตรอเบอรี่เข้มข้น
อ๋อ ค่ะ
ครับเป็นเพจสตรอเบอรี่เลยแล้วก็ไปตั้งตั้งไฟนิดหน่อยให้พออุ่น
ค่ะ
แล้วก็เอามาละละเอามาเคลือบหน้าเลยฮะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเคลือบกันแล้วนะคะ จากขนมเต่าที่เราเห็นเป็นสีทองเหลืองทองนะคะ จะกลายมาเป็นสีแดงสวยงามค่ะ เดี๋ยวมาเราลุ้นกันค่ะ เทลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการติดตานะคะ ให้กับเต่านะคะ รวมไปถึงตกแต่งตัวเต่าให้มีความสวยงามใช่ไหมคะ ตามช่องที่เราเห็นนี้นะคะ โดยการนำช็อกโกแลตชิพใช่ไหมคะ มาติดโอเค เอาเลยลูกติดเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการวางขานั่นเองนะคะ ที่เห็นนี่ค่ะ น้องเขาวางขาและหางนะคะ ตอนนี้นะคะน้องๆก็ช่วยกันนำแยมที่ได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาทาบริเวณส่วนขาแล้วก็หางนะคะ เพื่อจะให้เต่ากลายเป็น อังกูที่สมบูรณ์นะคะ คุณผู้ชมคะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือเต่าแดงนะคะ ขนมอังกู้ ส่วนหนึ่งสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งในประเพณีเพาะต่อของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
หลังจากที่พวกเราช่วยกันทำขนมเต่าจนเสร็จออกมาหน้าตาน่าทานแล้วนะคะ ก็ต้องมาลิ้มรสชาติความอร่อยว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ
เทศบาลเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นนะคะที่มีหน้าที่จะต้องสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะแต่ตัวฉันคิดว่าในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมต้องเป็นเรื่องของทุกคนนะคะนะคะซึ่งทุกคนนั้นจะต้องร่วมกันในเรื่องการสืบสานนี่คือเอ่อวิถีชีวิตความเป็นตัวตนความเป็นรากเหง้าของเราแต่การที่เราสามารถให้องค์ความรู้เหล่านี้ให้แก่ตั้งแต่เด็กก่อนปฐมวัยอะค่ะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขามาวันนี้เขาอาจจะไม่ได้นึกอะไรมากแต่เขามีความรู้สึกเขาเคยเห็นเต่าเคยเห็นอะไรนะคะแต่เมื่อหลายๆปีเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออนี่คืออะไรทำไมต้องไหว้เต่าอันนี้คือเหมือนกับเป็นการที่ทำให้เด็กนั้นค่อยๆที่จะเรียนรู้นะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความเอ่อเอ่อมีความเข้าใจในเรื่องวัฒนธรรมของเราเป็นอย่างดีนี่คือการที่ทำอย่างไรที่จะให้วัฒนธรรมของเรานั้นให้มีการรักษาในการตกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะในเรื่องให้เกิดความยั่งยืนซึ่งเหล่านี้ค่ะต้องนำไปสู่ตั้งแต่เด็กก่อนปฐมวัยจนถึงมัธยมปลายจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัยนะคะเพราะว่าหลักสูตรท้องถิ่นตัวฉันก็เชื่อว่าในส่วนของภูเก็ตเองนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำในเรื่องการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมฉะนั้นในเรื่องวัฒนธรรมในอีกมิติหนึ่งตัวฉันคิดว่านอกจากให้ท้องอิ่มแล้ววัฒนธรรมนี้เปรียบเสมือนภูมิต้านทานทำไมตัวฉันตัวฉันคิดว่ามันเป็นภูมิต้านทานเพราะว่าสิ่งนี้คือความเป็นตัวตนของเราถ้าเรารู้ว่านี่คือความเป็นตัวตนของเราเราก็จะมีความรักมีความผูกพันมีความหวงแหนมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีแล้วสิ่งเหล่านี้เราจะต้องช่วยกันในการปกป้องนะคะเพราะว่าวันนี้วัฒนธรรมเป็นอีกส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ
หัวใจและความสำคัญของงานประเพณีพ้อต่อภูเก็ต คือการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นที่ดีงามในอดีต ให้อยู่คู่กับชาวภูเก็ตตลอดไป เพราะสิ่งเหล่านี้คืออัตลักษณ์ความเป็นภูเก็ตอันทรงคุณค่า เพราะนี่คือมหัศจรรย์แห่งความศรัทธา สืบสานคุณค่าความกตัญญู การบอกเล่าวิถีชีวิตคนภูเก็ต ผ่านงานประเพณีพ้อต่อที่จะดำรงอยู่จากวันนี้และสืบไปค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่คืองานประเพณีพ้อต่อหรือว่าศาสตร์จีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะที่เทศบาลนครภูเก็ตนั้นได้จัดขึ้นมาเพื่อที่จะอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดภูเก็ตเอาไว้นะคะและที่สำคัญค่ะงานพ้อต่อนั้นยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษซึ่งเป็นประเพณีแห่งความกตัญญูด้วยล่ะค่ะ เวลารายการแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ